เช้านี้ท้าวไซยคำเลาะ TV ก็มาเลาะตลาดกาดหลวงของเจียงฮายเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 12 เจ้า 12 เดือน ธันวาคม 2566 เจ้า เฮ้ย ตอนนี้ผมพูดเจ้าแล้วเหรอ <laughs> ตื่นเช้ามาก็ จริงๆตื่น ดึกอยู่นะ แต่มัวแต่โอเอโน่นนี่ก็เลยพามาเลาะตลาดสาย ตลาดเชียงไฮ้ มีของกินมากมายหลากหลาก
มีผักหวานด้วย
มีผักหวานโดยกินแล้วหวานหวาน โอ้ คนเชียงรายนี่ผมสังเกตดูแล้วใจดีนะชอบช่วยเหลือนะ แล้วก็มีของมากมาย ท่านผู้ชมดูสิ ของกินของใช้ราคาผมก็ว่าพอจับต้องได้นะไม่แพงมากนะ มีขนมมีโจ๊กมี โอ้มากมายได้หลาก แล้วเลยไปนี่ก็เป็น อันนี้ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง ดูท่านผู้ชม เฮ้ย เขาขายได้ไง10 บาท โอ้ว้าว อ๋อขายถูกอู้ โอ้ยถ้าอยู่ใกล้นี่ผมเอาแน่ๆนี่ ว้า20 บาท มะกุยเตศ10 บาท20 บาทมีโอ้ต่อ
ถ้วยละ60 บาท
โอ้ไม่ ที่สกลนครนะครับมะละกอลูกเท่าแขนเนี่ย60 บาทน่ะ แพงโพด นี่ก็มันมีข้าว โอ้โดยภาพรวมก็ ผู้คนก็คึกคักแล้วก็ของกินของใช้ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่คุณตาวันนี้พกมา ทำงานด้วย มีปลาทูโอ้โหปลาทูดู ปลาทูนี่ดูฝ่ามือผมเนี่ย โอ้ของแท้แล้วครับแพ็คละ80เดี๋ยวเราจะถึงวัด มุงเมืองอีกแล้ว พอผ่านอ๋อเนี่ยเจอคนที่ขาย แคป คุณนัทนะ ฮัลโหลคุณนัท Good morning คุณนัทก็รู้สึกชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศแล้วครับ แฟนคลับผมนี่10,000 คนนี่เขาเห็นเป็นส่วนมากแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะผมชิมดูแล้วเมื่อคืนหมดทั้ง2แพ็คเลย ไม่มีไขมันไม่มีผงชูรสไม่มีกลิ่นคาว อยู่ด้วยกันนี่ก็ขายผักหวานเนาะ คนเชียงรายนี่ ผมว่ายิ้มแย้มแจ่มใสช่วยเหลือกันดีเนาะ ราคาก็ไม่แพง นะครับ20 บาทซื้อได้ไข่ข้องนะครับ20 บาท เอา นี่เป็นตลาดสดแต่ไม่เข้าไปนะครับเราจะผ่านไปที่ นี่แสงแรกตะวันฉายอยู่ที่วัดมุงเมือง แสงแรกตะวันฉายที่วัดมุงเมือง พระพุทธรูปพระอุโบสถที่มี ยัน ครอบทั้งบนทั้งข้าง สวยงามมากใครวัดนี้สร้างก่อนเมืองเชียงรายอีกนะครับ เก่าแก่มาก และที่กำแพงวัดนี่ก็มี พืชผักนะครับ แม่ค้ามาขายผัก อันนี้เป็นตลาดอาหารด้วยนะครับ ข้างในโอ้ตลาดใหญ่มากตลาดเทศบาลใหญ่โตใหญ่โตมาก ข้างในยังมีอยู่เลยนะเนี่ย น่ะโอ้โห เขาจะเอาอะไรไหม ไม่เนาะเดินดูตลาดแล้วก็จะไปวัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วนี่ตั้งใจ สงสัยจะได้กินข้าววัดนะวันนี้ดูอาการแล้วนี่ มีเจดีย์นะครับนี่วัด มุงเมืองนี่เจดีย์เนี้ย จานละ20 บาท โอ้ผลไม้น่ากินมาก โอ้สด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 ท่านผู้ชม สดสด นี่เจดีย์วัดมุงเมืองนะ เมื่อคืนเห็นจานละ10 บาท ลูกใหญ่นะ
วัดพระแก้วข้างหน้า นี่ ตรงไปแล้วก็ดิ
เอาถึงแล้วนี่ พอถึงแล้วถึงใช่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 
คุณละ
มีสามเณรมาด้วย
คุณละ
เราไม่ใส่ให้สามเณรอีกหรืออันนี้วัดอะไร
ไม่แน่ใจแต่ว่าพระแก้วหนูได้ไม่
แน่นอนแน่นอน นี่ขายของป่าศูนย์ออกกำลังกายโรงเรียนจริงไรขายน้ำผึ้งด้วยมันด้วย มาด้านนี้ดีกว่า นี่ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ
โอ้วันนี้มันเปิดเรียน
เอาเปิดเรียนวันแรก
เปิดเรียนเปิดงาน
อ้าวรถยนต์ก็ ค่อนข้างจะสับไปสนมาเลยนะครับ โอ้มี เด็กๆขายของโอ้มีผัดมงพันมี อ๋อ ผัดมาม่าให้หนูหนูน้อย โอ้ มีของขายให้หนูหนู มีสอกไก่ไส้กรอกหมูปิ้ง โอ้ผมชอบมากเลย นี่ รูปไอน์สไตน์นี่ A person who never made a mistake never try anything new คนที่ไม่เคยทำความผิดพลาดคือคนที่ไม่ลองทำอะไรใหม่ ไอน์สไตน์เป็นคนพูดไว้ อ่ะไป โอ้ อันนี้เป็นโรงเรียนโดดเด่นคุณธรรม แล้วก็ believe you can and you are halfway there หากเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ก็เท่ากับคุณทำสำเร็จมาแล้วครึ่งทางเลยเนี่ยลูกของ อีตานี่แหละ เทียดอร์ รูสเวลต์นะครับ เป็นโรงเรียนที่ให้คำขวัญดีมาก เป็นโรงเรียน เปิดละโรงเรียนเปิดละ
วัดพระแก้วไหม
เดี๋ยวถามนะ
ถาม
วัดพระแก้วไปตรงนั้นเนาะ
วัดพระแก้วอยู่ไหนคะ
นี่ครับต้องเนี่ยครับสี่แยกให้เลี้ยวไปทางนี้ครับ
เลี้ยวซ้ายเนาะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเกือบไปผิดทาง
อันนี้โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมเนาะ
ใช่ครับผม
สองฝั่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ซ้ายหรือขวาอยู่ซ้ายหรือขวา
อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ
อยู่ทางซ้ายขอบคุณนะคะ
เดินไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม โอ้ดูซุ้มกิจกรรมเยอะมาก เฮ้ยนี่มันใช่เลยนะเนี่ย โรงเรียนใหญ่โตมากโอ้โห ท่านผู้ชมดูสิ ขอบคุณที่ชมสองท่านนะครับติดตามรายการสดท้าวไซยคำเลาะอยู่ นี่ผมอยู่ที่เชียงราย โอ้โห นี่เป็นแหล่งการศึกษาเลยนะมีคุณครูหรือเปล่าเนี่ยมายืนรอ โอ้นี่ป้ายวัดพระแก้ว วัดพระแก้วสวนสาธารณะกอลอยศูนย์การเรียนรู้เทศบาลนครเชียงรายลอดซุ้มประตูแล้วก็จะ รอดทุ
โชคดีวันพระ
กโศกโรคภัยก็จะรอดไปหายไปนะครับนี่เดินย้อนกลับมา เมื่อกี้ไงเขาถึงบอกว่าคนที่ไม่เคยทำความผิดอะไรนะไอน์สไตน์บอกอ่ะ ก็เท่ากับคุณไม่เคยทำอะไรใหม่ๆเลย แล้วหลงทางมันก็ถูกแล้วไง <laughs> ผมทำตามไอน์สไตน์นะเนี่ย ขอบคุณท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่สองท่านนะครับไม่รู้เป็นใครเพราะมันยังไม่โผล่ขึ้นมาใน เนี้ยแต่ไม่เป็นไร ท่านเดี๋ยวผมปิดรายการก็รู้เองว่าเป็นใครก็ขอบคุณที่ชมนะครับ ท่านไม่ได้มาเที่ยวเชียงรายผมมาตั้งแต่วันที่8นะครับนั่งเครื่องบินจากสกลนครมาที่ดอนเมืองแล้วต่อเครื่องบินมาที่เชียงรายอีกเที่ยวหนึ่ง แล้วตอนกลับมาพรุ่งนี้จะกลับแล้วครับ นี่เลี้ยวมาวัดพระแก้วใครมาสกลนครเอ้ยไม่ใช่ใครมาเชียงรายนะแล้วถ้าคุณไม่มาที่วัดพระแก้วผมมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ที่วัดพระแก้วนี่ ที่อยากจะให้มาและอยากจะให้ วันนี้เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันพระวันที่12เดือน12 2566งั้นเอาแต่เฉพาะ66บวกกันเนี่ยได้12เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่12เดือน12ปี12นะเนี่ยแล้วเป็นวันพระด้วย งั้นถ้าใคร ไม่รีบทำบุญทำกุศลวันนี้ก็ถือว่า เสียดายโอกาสของชีวิตนะครับ วันนี้เราจะมาวัดพระแก้ววัดพระแก้วนี้อยู่ในตำราในตำนานบอกว่าพระแก้วมรกตก่อนที่จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครน่ะ มาพักโอ้ไม่ใช่มาพักสิประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วแห่งนี้น่ะ หลายนานนะนานหลายปีเลยแหละ นั้นอยู่ที่อาณาจักรเชียงรายนี่ ก็เลยกลายเป็นเมืองที่มี ความสุข ความสงบแล้วก็เป็นแก้วเป็นขวัญของเมือง แล้วหลังจากนั้นพระแก้วมรกตก็ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย แต่ที่วัดพระแก้วแห่งนี้นะครับ ก็มีพิพิธภัณฑ์ ของอัฐบริขารของพระเถระมีพระเครื่องเก่าๆเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ประจำเมืองใครมาวัดพระแก้วต้องมาดู แล้วก็ไปกราบพระแก้ววันนี้บุญอะไรที่จะใหญ่เท่ากับบุญทำสมาธิกรรมฐานเป็นไม่มี นะต้องเอาวันนี้แหละ ให้ทานขนาดไหนรักษาศีลขนาดไหนไม่บำเพ็ญภาวนาก็ไม่บรรลุธรรมนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็จะนั่งภาวนาอยู่ที่ พระอุโบสถ หน้าวัดพระแก้วหน้าพระแก้วมรกตเนี่ยซึ่งมีของจำลองนะเอ๊ะจะว่าจำลองก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าพระแก้วมรกตองค์นี้นะก็เป็นองค์จริงสร้างจาก แก้วมรกตเหมือนกันองค์ใหญ่นะ เดี๋ยวเราต้องข้ามถนน อันนี้เจอโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลนี้ชื่อว่าโรงพยาบาล โอเวอร์บรุก โอเวอร์บรุกนี่เป็น ชื่อของ มิชชันนารีคนที่มาทำผังเมืองเชียงราย แล้วก็ให้การดูแลเรื่องการพยาบาล1สร้างผังเมือง2โรงพยาบาล แล้วก็3สิ่งสาธารณสุขพูดง่ายๆว่าเป็นคนวางผังเมืองเชียงรายให้ ไม่ใช่คนไทยนะเป็นมิชชันนารี ท่านผู้นี้เนี่ยเป็นผู้มีอุปการะคุณคุณูปการต่อชาวเชียงรายมาก บ้านสิงหไคที่ไปดูเมื่อวานก็เป็นบ้านของเอนดู โอเวอร์บรุกท่านนี้แหละ รู้สึกเขาจะตั้งชื่อว่าเอนดูบรุกนะ แล้วก็ บริเวณแถบนี้นะผังเมืองเนี่ยเขาเป็นคนปลูกต้นไม้ เขาเป็นคนปลูกต้นไม้ให้นะครับโอ้ถึงแล้ววัดพระแก้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูป้ายก่อน นี่ท่านผู้ชม นี่ วัดพระแก้วนี่นะที่ให้สังเกตก็คือสกลนครบ้านเราไม่ยอมเขียนตัวธรรมซึ่งสก่อนเราใช้นะ แล้วก็วัดพระแก้วนี่ เป็นตัวล้านนา นะแล้วก็มีภาษาจีนด้วย ภาษาญี่ปุ่นด้วยนานาชาติเลยนะ มีโรงเรียนพุทธิวงศ์วิทยา พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาสอนพระสงฆ์สามเณรด้วย นี่ครับคือป้ายนี้นะครับ โอ้รถเยอะก็เลยไม่สามารถจะออกไปถ่ายรูปป้ายได้ไม่เป็นไรและถ้าอย่าลืมนะ เลข19นี่คือบ้านเลขที่19ที่อำเภอนาแกบ้านผมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบ้านของคุณแดงนะ19ใช่ไหม บ้านเลขที่19ด้วยและบ้านที่อยู่อาสมพุทธศิลปะเอกอมตะนั่นก็บ้านเลขที่193นะครับ นี่เข้าประตูมาแล้วนะครับนี่เพียงพระอุโบสถนะแต่หอพระแก้วจริงๆอยู่ด้านขวา และซ้ายมือนี่นะครับเป็น อาคารของพระเถระฝั่งโน้นเป็นพิพิธภัณฑ์นะ และตัวนี้เป็นโบสถ์ พระอุโบสถนะครับส่วนหอพระแก้วอยู่ด้านขวา เดี๋ยวไปกราบพระแก้วกันก่อน วัดพระแก้วนี่เป็น ไม่ใช่วัดไม่ใช่พระวัดใหญ่เนื้อที่เยอะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เนื้อที่ไม่มากนักแต่ว่าเต็มไปด้วย นี่ดูนี่นะ เชิญสักการะพระหยกเชียงรายภายในพระอุโบสถแล้วก็ร่วมบูรณะ เดี๋ยวดูหอพระแก้วครับนี่ครับคือหอพระแก้ว ท่านดูอาคารนะท่านผู้ชมนะดูอาคารของหอพระแก้วเนี่ยจะตรงกันกับ วัด หมายถึงว่าถนนเส้นนี้เนี่ยพอเข้าประตูมาก็จะตรงกับหอพระแก้วเลยแต่นี่หอพระแก้วยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราไป กราบพระที่อยู่ในพระอุโบสถ อยู่ที่นี่นะครับวัดเนี่ยร่มรื่น นี่ เขาก็มีของแท้นะครับที่เห็นเนี่ยของแท้ไม่ใช่พลาสติกนะ ดอกไม้กล้วยไม้ต่างๆสวยงาม แล้วก็เขาบอกว่าใครที่เดินเข้าไปในพระอุโบสถนี่นะ จะเป็นสิริมงคลมากวันนี้ยังไม่มีใครมารบกวน เราก็จะขอเดินขึ้นไป ทำสมาธิกรรมฐาน แล้วก็ไปนั่งกรรมฐานอยู่ที่พระอุโบสถก่อนนะครับ รอให้ หอพระแก้วเปิดแล้วเราค่อยเข้าไปนะครับ ผมมาหลายครั้งนะ อย่างน้อยเนี่ย3 ครั้ง4 ครั้งนี้ละมั้ง แต่ก็ไม่ได้ มากับคณะมันก็ต้องเอาใจคณะหลายหลายคนเนาะ แต่วันนี้ขอนั่งกรรมฐานภาวนา อยู่ที่พระอุโบสถนี้ด้วย อยู่นี่มีโรงเรียน สอนปริยัติธรรมด้วย ก็ นี่เข้ามา ภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับ ไม่มีใครเลยสงบมาก เทวดาท่านคงอยากจะให้เรามา บำเพ็ญภาวนาเดี๋ยวพากันไหว้พระสวดมนต์นะครับ มีพระแก้วมรกตที่นี่เหมือนกัน พระท่านกำลังสวดมนต์ พระประธานนี่ดูจะเป็นพระเชียงแสนส่วนพระที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นเชียงรุ้งนะครับ สังเกตได้จากรูปทรงเมาลี พระเชียงแสนนี่แหละครับ พระประธาน นี่คือองค์พระแก้ว แต่หัวพระแก้วอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวผมไหว้พระสวดมนต์ก่อนแล้วจะ ตอนนั่งกรรมฐานก็จะ ขออนุญาตยุติการถ่ายทอดก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไหว้พระสวดมนต์ก่อน เนื่องจากว่าผมถือโทรศัพท์ก็ก้มกราบไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมทั้ง3ท่านวันนี้เป็นวันพระนะครับ ขอให้กุศลผลบุญที่ได้มากราบพระแก้วที่เชียงรายนี้นะครับไม่มีใครอยู่เลย ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ได้ไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานอยู่ที่หอพระแก้วเชียงรายนี้ดลบันดาลให้ทุกท่านที่ชมอยู่และที่กำลังจะมาชม ในช่วงถัดไปขอให้ทุกท่าน มีพระรัตนตรัยคือมีแก้ว อยู่ในวิถีชีวิตตลอดนะครับ ขอให้ถึงเมืองแก้วพระนิพพาน อ่ะ เสียหย่อยก็เข้ามาด้วยกันนะคุณสุริยะเดชกิงโก้ คุณประกิตบุตรราช แล้วก็อีกท่านอื่นๆด้วยนะครับไหว้พระสวดมนต์พร้อมกันนะครับ อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ หันธรรมยังปุปปภาคณมะกลันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเซ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันทุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ สาธุ อุกาสะ อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตน บัดนี้ถึงคราวแล้ว ถึงสมัยแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้วนี้นั้น จงเสด็จยาตรามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาบันดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศ 10 ทิศ ขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้นเทอญ อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพา นางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์ นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ที่หรดีนางเวกผู้มีราศีอยู่ปัจจิมประเทศนางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดรนางมิคาอุมาอยู่ทิศอีสานนางทั้งแปดสถานนี้เอ๋ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศเป่าร้องทั้ง16ห้องชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดไปจนถึงโสรสพภูมินอันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรฉรูกันพมาตุรีมหาราชทั้งสี่ดุสิตาเทวราชอันเรืองฤทธิ์จุลลดมหาปรากฏวิมานวดีเพศประจักษ์ฤทธิ์สารติอยู่ทุกย่อมยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันอันหนึ่งวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสารข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าวผู้วิเศษจงได้นำเอาเหตุไปบอกหลีมาโดยพรันจะได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกันข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแหล่งราศีจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญโดยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ได้พร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั้นเทิน สาธุสาธุ นะโมพุทธายะนะมะพะทาจะภาคสานะมะมะนานะอานานะอุอุนานะโมพุทธายะมะพะทานาจะภาคสามะนานะมะมะอามะมะอุอุมะนะโมพุทธายะพะทานะมะจะสากะพะอุนานะอุอุมะมะอุอุอาอาอุนะโมพุทธายะทานะมะพะจะสากะพะอานานะอาอามะมะอาอาอุอุอาอนันจักวารานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันจักวารานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันจักวารานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง พุทธังฉัพพนลังสิยังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเม พุทธังฉัพพนลังสิยังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเม พุทธังฉัพพนลังสิยังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาเดชังมหาอำนาจมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีของพระพุทธองค์ภวันตุเม ชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิโอภาสิทธิชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิโอภาสิทธิชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสิทธิโอภาสิทธิ พุทโธเปิดโชค ธัมโมเปิดลาภ สังโฆเปิดบุญวาสนา เปิดชะตา เปิดชีวิตลิขิตใหม่ พุทโธตั้งธาตุ ธัมโมตั้งขันธ์ สังโฆตั้งจิตตั้งใจ นะโมพุทธายะ ขับไล่เสนียดและจัญไร ศัตรูหมู่มาร เคราะห์เข็ญเวรภัย เคราะห์โศกกำร้าย ภัยพานใดๆ จงหายสิ้นไปโดยนะโมพุทธายะ พุทโธดับทุกข์ ธัมโมดับโศก สังโฆดับโรคดับภัย นะโมพุทธายะ ขับไล่เสนียดและจัญไร ศัตรูหมู่มาร เคราะห์เข็ญเวรภัย เคราะห์โศกกำร้าย ภัยพานใดๆ จงหายสิ้นไปด้วยนะโมพุทธายะ อุ อู อา อิ โอ อา อี อา อี โอ อี อา อี อา โอ อี อะ มะ อี อา อุ อู อา อิ โอ อา อี อา อี โอ อี อา อี อา โอ อี อะ มะ อี อา อุ อู อา อิ โอ อา อี อา อี โอ อี อา อี อา โอ อี อะ มะ อี อา สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เจริญพุทธมนตรา เจริญพระคาถาต่างๆ และข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ปฏิบัติกรรมฐานอานาปานสติตามกำลังแห่งบุญวาสนา ขอเทพเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในวัดพระแก้วแห่งนี้ทุกท่านทุกๆพระองค์จงได้อนุโมทนาบุญปู่ฤาษีพญานาคครุฑยักษ์ จงได้รับกุศลผลบุญจากข้าพเจ้าที่จะได้ปฏิบัติกรรมฐาน ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด